สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมาพูดในเรื่องของโตโน่ว่ายข้ามแม่น้ำโขงให้ถึงฝั่งลาวนะครับ เป็นกรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏในสังคมทุกวันนี้ในโลกโซเชียลหรือในข่าวนะครับ ก็เป็นไปโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วว่าการปรารภทำอะไรสักอย่าง หรือโครงการอะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อ เอ่อ มวลชนหรือสังคมนะฮะ มักจะมีบุคคลสองกลุ่ม กลุ่มที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ไอ้ที่เห็นด้วยอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากก็เพียงแต่ว่าอ่ะ อย่างโตโน่อยากได้เงินบริจาคก็ช่วยกันบริจาค แล้วก็ไปพูดเชียร์ ไปพูดให้กำลังใจในฐานะคนที่ทำตนให้เป็นประโยชน์ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่คนที่มันมีอคติ ไม่ว่าจะเป็นตัวโตโน่เอง หรือโครงการนี้มันเอื้อให้กับประเทศชาติ มันแน่นอนมันก็เกี่ยวข้องกับรัฐบาล มันก็จะมีจำพวกเนี้ยตั้งแต่ริเริ่มโครงการมา ก็มีแต่เป็นห่วงนะ อืม เหมือนกรณี เอ่อ ประมาณว่าไม่นิยมความรุนแรง เหมือนกรณีที่ เอ่อ พี่ศรีโดนต่อย โดนตบ จะบอกอยู่เสมอว่าไม่นิยม แต่เชียร์ ผมถึงบอกไง เข้าล็อกเดิมในสังคมไทย ธรรมดาที่ว่าด้อยพัฒนา มันเป็นเรื่องอย่างนี้แหละ สติปัญญาของคนที่เขาเข้าใจโลก มันถึงมีน้อยกว่าคนที่เขาไม่เข้าใจ อย่างกรณีโตโน่ คนที่ไม่ชอบ เสียดสีถากถาง เออ ขอพูดในฐานะเพื่อน ขอพูดในฐานะหมอ ขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ย เพิ่งอ่านข้อความมาจากดาราท่านหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอคติล้วนๆนะฮะ มันพี่ตูนวิ่งก็เหมือนกัน โครงการได้รับเงินบริจาคมากมายช่วยซื้ออุปกรณ์แพทย์ ตั้งเยอะ แต่ถ้าสมมติคุณโตโน่ตั้งแต่ริเริ่มแล้ว โดนคนเบรกไม่ชอบ ขัดขวาง แล้วเชื่อโครงการดีๆนี้ก็คงไม่เกิด ใครที่จะทำก็ไม่สามารถที่จะกล้าลุกขึ้นมาทำกับโครงการดีๆนี้ได้นะครับ ผมเห็นแล้วผมก็เลยเหมือนกับมาสะท้อนถึงปัญญาของคนนะครับ ถ้าคิดตามคำคนที่เขาห้ามด่าเสียดสี โครงการต่างๆที่โตโน่จะทำก็ไม่เกิด พ่ายแพ้ต่อคำด่าทอเสียดสีถากถางบ้าบอคอแตก ในโลกของเรามักจะมีความขัดแย้งอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นความสมดุลระหว่างหยินกับหยาง แต่ถ้าใจเราไปปรุงแต่ง ไปให้น้ำหนัก ค่าลบหรือค่าบวกมาก มันก็ทำลายความสมดุล ผมถือว่าความสำเร็จของโตโน่คือความสำเร็จ โดยสมบูรณ์ เพราะมันมีคู่ขัดแย้งที่ค่อนข้างจะรุนแรงของสังคม คุณสังเกตไหมว่าโลกเรามันร้อน อารมณ์คนก็ร้อนขึ้น นิยมความรุนแรง นิยมการด่าทอ หยาบคาย ไม่สุภาพ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปตามภาวะของโลกร้อนด้วย โลกใบนี้มันถึงมีแต่อารมณ์ ใช้อารมณ์เป็นหลัก การตัดสินใจไม่ได้ใช้ การตรึกตรองหรือสมาธิ หรือว่าการกลั่นกรองเพื่อให้เกิดปัญญา สังเกตข่าวเลยครับ ที่ผู้พูดนี่ก็ฟังข่าวนะ เพราะว่าบางทีก็ฟังเป็นเพื่อน แต่สังเกตข่าวเลยครับ ความรุนแรงในครอบครัว มาจากยาเสพติด การหึงหวง เป็นสามีภรรยาฆ่ากัน เป็นลูกฆ่ากัน ปืนยิงมีดแทง บีบคอ แขวนคอตาย สังเกตสิครับ เรากำลังอยู่ในโลกการหลงกลอยู่ในโลกของโซเชียล เพราะโซเชียลอะ กระแส ใครกำหนด ประชาชนไม่ใช่กำหนด ประชาชนไปเชื่อ กับบทความ ซึ่งใครไม่รู้ มาบอกว่าไอ้คนเนี้ยไม่ดี ปั่นกันจนบอกมันไม่ดี ผมเชื่อเหอะเหตุการณ์หนึ่งตั้งแต่พี่พี่ตูนบอดี้สแลม มันก็จะพยายามปั่น แต่ทีนี้ผลการกระทำมันออกมามันสวนทาง กับไอ้พวกที่ปั่น พูดไปเนี่ย ก็จะหาว่าผมเลือกข้าง ผมไม่ได้เลือกข้าง ผมมองในกระแสของความเป็นจริง เพราะอย่างตัวเราทุกคนเนี่ย ตอนที่เข้ามหาลัยอ่ะอยากจะเรียนสาขาอะไร อยากจะเรียนคณะอะไร เรียนตามพ่อแม่หลายคนวันก่อน มีสัตวแพทย์สาวคนหนึ่ง เขารู้ว่าผมเป็นศิลปินวาดรูป เขามาถามว่าเนี่ย จริงๆเขาอยากวาดรูป เขาจะออกไปประกอบชีพได้ไหม ไปเรียนอีกที เพื่อจะเป็นวาดรูป ผมก็บอกมันก็แล้วแต่ใจของเราอะครับ เพราะถ้าเกิดคุณพร้อม คุณเรียนรู้และใจรักจริงๆอะ คุณก็ต้องทำลายกำแพง ตรงความที่ว่าคุณเคยทำเพื่ออะไร เพื่อพ่อแม่คุณออกได้ และพ่อแม่คุณ คุณจะแคร์พ่อแม่ขนาดนั้นหรือเปล่าล่ะ เพราะเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ยาวจนเห็นความ เอ่อ ความเป็นไปของคุณแน่นอนอยู่แล้ว เขาต้องตายก่อนเราอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุตายนะ ผมถึงบอกว่าการดำริทำอะไรสักอย่าง ขอ ยังไงดีคุณต้องอดทนต่อกระแส ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรอบข้าง พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกคน ต้องมาคอยคุณเคยไหมฮะ ออกรถเก่ามาคันนึงเนี่ย ไอเราอ่ะไม่มีปัญหาในในการขับรถเก่า แต่ไอญาติเราบางคนเนี่ย จะเป็นจะตายให้ได้ทำไมไม่ออกรถป้ายแดงทำไมไม่ออกรถใหม่ทำไมอย่างงู้นทำไม ก็มันรถกูนี่หว่า เชื่อไหม เราไปใส่ใจ แม้แต่ญาติเราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องโยงไปถึงโตโน่ ผมภูมิใจซะด้วยโตโน่ที่โตโน่ไม่เชื่อกระแสข่าวนักข่าวเอ่ยใครต่อใครก็เป็นห่วงเป็นใยอ้างว่าเป็นห่วง การว่ายน้ำมันอันตรายอย่างโน้นอย่างนี้ การกระแสน้ำมันเชี่ยวโอ้เขาเตือนแล้วไม่ฟังดื้อดึง คุณฟังอะไรมาคุณศึกษาไหม ว่าเขาก็กลัวตายเหมือนกันน่ะ ถ้าเขาว่ายไปเจอ อ่ากระแสน้ำดูดน้ำเขาก็กลัวเขาก็วางแผนคุณไม่ได้ไปศึกษาสตั๊ดดี้หรือว่าโครงการเขามันทำอะไรจุดประสงค์อะไร จุดประสงค์ซื้อเครื่องมือแพทย์ เพื่อความสะดวกให้กับแพทย์กับพยาบาลรักษาคน แต่มี อะไรเดี๋ยวหมอ ที่เป็นเพื่อนอ้างว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ขอถามสักนิด หมอพยาบาลก็เหนื่อยมันเด้อ มันคนละประเด็นนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เป็นหมอได้ยังไง ก็ทำไมไม่เข้าใจโครงสร้างหลักเหตุผลที่เขาทำ ถ้าโตโน่บอกว่าผมจะทำเพื่อสวัสดิการของหมอพยาบาลโอ้โห เชื่อไหมตัวคนพูดนี้ก็ต้องบอกแล้วทำไมเครื่องมือไม่ทำนะมันก็จะไหลไปเรื่อยไปเรื่อยผมถึงบอกว่าอย่าไป อย่าไปแคร์ อ่าดาราบอกโอ้ยฟาดได้ถูกใจคนทั้งประเทศฟาดตรงไหนคนทั้งประเทศคือใคร ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ก็คนคนหนึ่งแล้วยังไงก็มีอิทธิพลเพราะคุณเป็นดารามีชื่อเสียงแต่คุณมีอคติในใจความทุกข์ อยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่ลุงตู่ ไม่ได้อยู่ที่บิ๊กป้อม ไม่ได้อยู่ที่ตัวผมด้วยเพราะผมก็ไม่ได้แบกคำพูดเขา ผมเห็นเขา มันไม่มีอะไรถูกใจคนทั้งประเทศหรอกครับ ระดับโลก ประวัติของคนระดับโลกก็เหมือนกันจะทำอะไรสตีฟจ็อบส์ ปารถถ้าเกิดสมมุติคนรอบข้างไม่เห็นด้วยแล้วเขาเชื่อล่ะ เราก็จะมี ไอโฟน ใช้ไหม มันอยู่ที่การแน่วแน่เอาง่ายๆดีกว่าศาสดาศาสนาพุทธพุทธเจ้าพระพระเจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าลองเชื่อเสด็จพ่อ ปรารภความไม่ปรารภความเพียรออกไปมุ่งหาโมกโมกขธรรมจะมีศาสนาพุทธไหม คือทุกอย่างมันมีมันมีตรงนี้แหละครับผมถึงบอกว่ามันมี เขาเรียกว่ามารหรือว่าเรียก การฉุดรั้งอ่ะ ไม่ให้เราเดินไปข้างหน้าถ้าเราสิ่งที่เรามั่นใจว่าเราทำดี เราไม่ได้เดือดร้อนใครเพียงแต่ว่า เราต้องต่อสู้กับความอ่อนแอในใจเราให้มันเข้มแข็งแล้วก็เผชิญปัญหาและอุปสรรคของมันให้ให้ก้าวต่อไปเนี่ย ผมถึงมาพูดถึงวิเคราะห์ว่า คราวนี้ ถึงมันจะผิดจะถูกเนี่ยแต่ผมว่าโครงการเนี่ยมันสามารถ เอาเงินน่ะแบ่งให้ทั้งสองฝาก อย่างน้อยอุปกรณ์ ในการ ทางการแพทย์ทั้งสองโรงพยาบาลฝั่งประเทศสปประเทศลาวกับประเทศไทยเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ ทุกวันนี้มันก็ยังไม่จบแต่ผมเชื่อเดี๋ยวมันก็เงียบกระแสที่ว่าค่อนแคะถากถางอ่ะกระแสคนชื่นชมก็มี มันก็จะเป็นสองฝั่งเพียงแต่ว่าเราจะไปเสพอะไรพอเราไปเสพ ในสิ่งที่ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบใจผมว่าเราอยู่กลางๆเนี่ยนะครับเขาเห็นว่าดีเราก็ชื่นชมเขา การขัดขวางคนทำความดีผมว่ามันบาปนะ ถึงแม้ว่า คนทำเขาเหนื่อย แต่คนที่พูดมันง่ายไง และผมก็จะฝากว่า อย่าดีแต่พูด ตัวเราต้องทำอะไรบ้าง อยากจะไปมัวแต่ด่าโตโน่อย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราลืมไปว่า เราทำได้แบบเขาหรือเปล่าเรามีความฝันอะไรที่ทำให้เพื่อสังคมหรือเพื่อหรือคนส่วนรวม หรือประเทศชาติหรืออะไรก็ได้องค์กรหรือเพื่อเด็ก คนแก่สัตว์ ผมคิดเสมอเกิดมาอย่าเป็น ตายเปล่า ตายไปแล้วเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีเนี่ย ท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับที่ผมพูด มันไม่ได้เป็นการที่ว่า วิเคราะห์หรือด่าอะไรใครหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ในโลกของกระแสสังคมที่มันเป็นโซเชียลความไว การเป็นข่าว ผมก็ฝากไว้นะครับ ช่วยติดตาม เป็นกำลังใจ กด Subscribe ในช่องสอนศิลปะครูโทด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดี